สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับสู่ริมทางอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะฮะผมไม่ได้พาเพื่อนๆเดินทางไปท่องเที่ยวหรือออกทริปกันที่ไหน วันนี้นี่เลยครับ อยู่ต่อหน้าเพื่อนๆเลยนะฮะ คือ GPX Tuscany ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งมีความน่าสนใจและโดดเด่นสวยงามมากๆ มันโดนตาโดนใจของผมมากๆ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆนะครับมาชมนะฮะ ตัวเป็นๆของเจ้า Tuscany หนึ่งห้าศูนย์คันนี้นะครับผมรวมไปถึงนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะได้ไปครอบครองนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะพามาดูราคา แล้วก็มาดูเรื่องตารางการผ่อนนะครับของทาง จี พี เอ็กซ์ ด้วยว่าเป็นอย่างไรนะฮะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับ สาขา จี พี เอ็กซ์ สาขานี้เป็นสาขาใหญ่นะครับ อยู่ถนนศรีจันทร์นะครับ ในเมืองขอนแก่นนะครับแล้วที่นี่นะครับมี GPX Tuscany ครบทุกสีทุกรุ่นที่เปิดตัวมานะครับผม รวมไปถึงราคานะครับที่เปิดตัวมาจากทาง จี พี เอ็กซ์ นะฮะ ตัวธรรมดา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ตัวคีเลตอยู่ที่ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ทาง จี พี เอ็กซ์ ขอนแก่นตรงนี้ก็ขายราคาเงินสดเท่าเดิมนะครับ ส่วนราคาเงินผ่อนเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็จะขึ้นตารางตรงนี้ให้นะครับผม เริ่มต้นที่ดาวศูนย์บาทนะครับผม หรือจะผ่อนนานสูงสุดถึง สี่สิบสอง งวดกันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ พูดคุยกับทางเซลล์แล้วก็ไฟแนนซ์ตกลงกันได้นะครับผมขึ้นอยู่กับเครดิตกันด้วยนะครับ จี พี เอ็กซ์ สาขา ศรีจันทร์แห่งนี้นะครับ ยังมีรถ แบรนด์ จี พี เอ็กซ์ ในทุกๆรุ่นที่เปิดตัวตรงนี้มีครบเลยทีเดียวนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะ เข้ามา เลือกเข้ามาดูเข้ามาหาข้อมูลในนี้ที่นี่ได้นะครับผมเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็มีรถครบทุกสีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัว Tuscany หนึ่งห้าศูนย์ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจยังไงแล้ว ก็ลองเข้ามาที่สาขาแล้วก็ลองคุยกับทางเซลล์ดูได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ให้เบอร์ติดต่อไว้นะครับ เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเข้ามาดู ตัวรถจริงๆนะฮะเพราะว่าจะได้มาสัมผัสมาดูก่อนนะครับผม แล้วก็ส่วนตารางการผ่อนผมจะขึ้นให้ทุกคนไว้นะครับ ใครสนใจสะดวกยังไงก็ จัดไปตามนี้เลยนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆที่ครับที่รับชมวันนี้ก็เอาข้อมูลมาให้เพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ไปแล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ